สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ช้าไม่ได้ ทักษิณลั่นต้องแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย นายกรัฐมนตรีมีภาวะผู้นำ เศรษฐกิจดีแน่ ทักษิณลั่นต้องแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย หลักนิติธรรมเป็นสากล นายกรัฐมนตรีมีภาวะผู้นำ ทุกประเทศเคารพเชื่อถือ เศรษฐกิจจะดีขึ้นที่ลิโด้ คอนเนคท์ สยาม นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวในงาน Care Talk คนไทยไร้จน ฝันเฟื่องหรือเรื่องจริง ผ่านวิดีโอคลิป ถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นในขณะนี้ว่า พูดเรื่องรัฐธรรมนูญ ตนโชคดีได้มาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ตอนมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งตนถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีมาก รัฐธรรมนูญ 2540 ได้คำนึงถึงภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรี ถ้านายกรัฐมนตรีไม่มีภาวะผู้นำ ถูกต่อรองทางการเมืองตลอด ก็ทำงานยากนายทักษิณกล่าวต่อว่า รัฐธรรมนูญบางคนคิดว่ามันเป็นแค่กฎหมาย เป็นโครงสร้างของการบริหารประเทศบ้าง มันมากกว่านั้น รัฐธรรมนูญหมายถึงเศรษฐกิจ รัฐธรรมนูญที่มีกระบวนการที่ทำให้หลักนิติธรรมถูกบังคับใช้อย่างเสมอภาค และเป็นธรรมนั้นจะทำให้ทุกประเทศมีความเชื่อถือและเคารพเราแต่ถ้าหลักนิติธรรมของเราไม่เป็นสากล เขาไม่เคารพเรา ไม่เชื่อถือ เขาไม่เอาเงินมา หรือมาลงทุนในประเทศไทย อย่าไปคิดว่ารัฐธรรมนูญเป็นแค่กฎหมาย เพื่อให้อำนาจในการปกครองเท่านั้น อันนั้นมันเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อรัฐบาล ไม่ใช่รัฐทั้งนี้รัฐธรรมนูญเพื่อรัฐหรือเพื่อประเทศและคนไทยทั้งประเทศนั้น ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่มีหลักการของประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมที่เป็นสากล ถึงจะทำให้คนเชื่อถือประเทศ เมื่อเชื่อถือเศรษฐกิจก็จะดี นอกเหนือจากคุณภาพในการบริหารจัดการแล้ว ตัวรัฐธรรมนูญจะเป็นกุญแจสำคัญ การทุจริตคอร์รัปชันก็เหมือนกัน รัฐธรรมนูญเป็นตัวบอกหมด ฉะนั้นเราต้องเอาจริงเอาจังกับรัฐธรรมนูญ เราต้องเอารัฐธรรมนูญที่ดี อย่างรัฐธรรมนูญที่เถียงกันในสภาว่า รัฐบาลนี้ปฏิญาณตนไม่ครบ เพราะไม่มุ่งที่จะยึดและรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งความจริงผมก็แอบอดพูดในใจไม่ได้ว่าก็อย่าไปปกป้องเลยรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่มีประชาธิปไตยปกป้องทำไมเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเปลี่ยนรัฐธรรมนูญใหม่ดีกว่า รัฐธรรมนูญที่เป็นของประชาชนที่เป็นประชาธิปไตยมีหลักนิติธรรมเป็นสากลเพื่อเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเพื่อสังคมที่ดีขึ้นเพื่อคนไทยทุกคนจะได้มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันรัฐธรรมนูญมีความหมายฝากคิดด้วยนายทักษิณกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ